เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะโอ้มากินต้มอึ่งน้ำกัน
ต้มพร้อม
อึ่งไอ้ฝนแรกวะพ่อโอ้พี่น้อง
คัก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 
ฝนแรกนะครับท่านผู้ชมครับต้มอึ่ง
อึ้งคักคัก
นะครับ
เมื่อไรบ่กิน
อีกเบิ้ง
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อครับผม
ได้ยินว่าต้มอึ่ง
ครับผม
เอ้า
ปวด
ได้ล่ะ
คุณนะครับต้มอึ่งนะพี่น้องเนาะ
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งฝนแรก
อึ้งต้ม
นะครับเอาครับ
บ่เหรอคุณน่ะจะเป็นตะยานมั้ง
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดือนสกาวจะเหมาลอตเตอรี่พี่น้องครับแผงนี่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันก่อนนะครับเนาะ
ไข่แมงเมา
อ่าต้มอึ่งโอ้
ในหม้อก็มีเด้อเอาเด้อ
ฝนแรกเล่นบ่แม่
แม่นจ้า
ฝนแรกท่านผู้ชม
ในหม้อก็มีเอาซัดเต็มที่ไปเลย
ฝนแรก พูดหน่อยพี่น้อง
ต้องภาษาไปกินอึ่งจังไดยังสิได้กินเนาะกันอยู่ในหม้อ
บ้านเฮาฝนแรกอึ่ง นะครับมาเด้อมาเด้อครับผมมาเด้อครับผม
เอามาเอามา
อืม
เป็นคนเลี้ยง
อ่า
มา
อืม
น่าสวยมากนั้น
สวยไหมบ่
สวยนั่นน่ะสวยเก่าๆนั่นแหละ
โอ้โทษโทษโทษ ข้าจากอยู่เนาะ
เอาเอา เอาเด้อถือเด้อ
นี่ครับผม
มาคุณแม่อีกต้มอึ่ง
ถือเด้อ
ต้มเองครับท่านผู้ชม
เอาไป
นี่ครับผม
เอากิ้วกิ้ว
โอ้
เอฟซีเจแดงครับกินต้มอึ่งครับผม
มามาค่ะ
<laughs> มาครับคุณแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ฟังเงินล้านด้วยครับ
เอาท่านผู้ชมครับเอาไปชมน้ำกันพี่น้องกินข้าวก้อนนะครับเนาะ
เอาที่ตัวปาก
ครับ
ครับต้ม
ตัวตา
กินข้าวน้ำกันก้อน
อึ่งครับ
<laughs> อึ่งไข่แม่อึ่งไข่อึ่งฝนแรกอืม
มันพ่อใหญ่วันเขาแล้วก็ขึ้นแล้วเลย
<laughs> เอาพี่น้องคุณนะ
เรา
นะครับผมโอ้อึ่งฝนแรกพี่น้อง
อึ่งยาง
อึ่งยางกินมาเลยเนาะ
คุณนะครับไข่เต็มท้องนี่พี่น้อง
อึ่งยางนี่นี่ อึ่งยางอืม
อืมครับ
อึ่งยางมันอึ่งเท่า
เอาท่านผู้ชมครับมากินข้าวน้ำกันครับสวัสดีครับบ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับไพ่ เอฟ ซี มาเบิงพี่น้องครับเดือนสกาวครับเพิ่นเหมาลอตเตอรี่ครับงวดนี้ครับ
เดี๋ยวกันเด้อพ่อ
จังไดเพิ่นคือมั่นใจแห้งแท้นะครับคุณครับท่านผู้ชม
ทายเพิ่นเลยทายเพิ่นเลยกันก็ได้
เต็มกำมือครับของพ่อค้าลอตเตอรี่
ทายหนาขึ้นไว้เนี่ยมาหาถึงวันที่หนึ่ง
นะครับ เอาเนี่ยบ่เอานาเพิ่นนำบ่
อืมมันมันมาซื้ออยู่พี่เหรอวันที่หนึ่ง
หาถึงรางวัลที่หนึ่ง
แมน
มันบ่จังไดคือจะมั่นใจคักแต่เดือน
แผงนี่เพิ่นมาถึงวันที่หนึ่งมาแล้ว
แผงนี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
แมน
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมจังหวัดเดือนสกาวเนาะแผงนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
แมน ยิงว่าเป็น
นี่
โอ้ก็อย่าฝ่าเลยตัวแผงเนี่ยถึงวันที่หนึ่งมาแล้ว
<laughs> อ่า แผงนี่ถึงรางวัลที่หนึ่งมาแล้วท่านผู้ชม
เกแดงใจ
<laughs>
แม่แม่เด็ก
อ่านี่ครับท่านผู้ชมเป็นกรรมเนาะครับเนาะโอ้เดือนสกาว
นี่เจ็ดหนึ่งเขาเจ้ากำลังดัง
แผงนี่มันถึงรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
อ่า
ว่า
อืม
แมน
อ่า
ก็เลยเหมา
เออเมา
ก็เลยเหมามันบ่
ไปอยู่ทั้งพุ่นกับเมาไม่กันเพราะว่าเพนว่าถึงวันที่หนึ่งสิบแปดล้านยี่สิบล้านเพิ่นมาฮอนพี่เลยมาพอเพิ่นพอดี
อ่า คือได้ยินสั่งหลักศูนย์นี่คือว่าเอาหมดเลย
อ๋อ
แมนศูนย์ฟันได้ลูกแก้วแล้ว
ติดศูนย์นี่เอาหมดเลย อืม
เออ ได้ลูกแก้วหอม
โอ
อ๋อฝันได้ลูก้แก้วแบบงวดที่ว่ามัน
รอบนี้
อืม
ศูนย์หยังเนาะตอนนั้น
โอ้ยร้อยศูนย์เก้า
อืม
เออศูนย์เก้าตอนนั้นแม่น
เต็มเต็มแมนว่าเราคุณ
อ่า
ศูนย์เก้า
หัวลูกได้ลูกแก้วอีหลีลูกหนึ่งมันลอยมาเลยเนาะเข้าไปในนั่นเลย
อ่า อืม
ที่แรกเข้าไปยังอย่างดิ
อืม
ขึ้นไปอัน ขึ้นไปไอ้อยวน โคราชเพิ่นว่าวันที่หนึ่งอยู่โคราชต้อง
อืม
อืม
ไปกราบแม่ยาโม่พอนี้เขาเลยขึ้นไปน้ำกระเจ้าขึ้นไปน้ำไปดินกระพังลงสไลด์ลงสไลด์ลง
อืม
หัวใจได้ค่อยสิขึ้นได้เขาบอกไงนึงมันรีบดินมันก็ทับลงทับลง
อืม
อ๋อ
อยู่ดีๆเขาเลยตัดสินใจปีนขึ้นไปอีก
อืม อืม
มันพันวบเข้าไปได้อีกกัน
อืม
อีกมิติหนึ่งผู้นี้เป็นเป็นรูปเพิ่นเป็นว่างเพิ่นเลย
อืม อืม
อ๋อ
ได้ลูกแก้วออกมาพร้อมลูกแก้ว้
โอ
งามพร้อม
โอ
บ่
คิดว่าน่าจะมีเก่า
้
น่าสิมีเก้า
คิดว่าน่าจะมีศูนย์ลูกแก้วนั่น
อ่า
ลูกแก้วน่ะศูนย์
แมนมันตรงกับเลขปูสี่ศูนย์พอดีกว่านี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม ศูนย์เจ็ด
ไหลมาหมดเลยเลยถามปูวันศูนย์ปูหลักไหน
<laughs> อ่า
หลักสิบว่าสั่น
อ๋อ
อืม
นำเลยเนี่ย
อืม
พ่อปู่บอกว่าศูนย์หลักสิบก็จัดศูนย์หลักสิบหมดเลย
แมนแต่ว่าปูที่อยู่น้ำเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์เอา
อ่า ครับแผงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
เออ แมนแมน
เดือนสกาวสั่งเหมาติดศูนย์เหมาหมดพี่น้อง
พูดเดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่นเลย
อ่าเอาท่านผู้ชม
ครับผม
โอ
ป
นั่นให้เพิ่นทาย
้
าด
เป็นกรรมเลย
เอาไปทั้งผลนะครับไปใส่รถไอ้แผงเขานำจังจะได้เห็น
แพง
มา
อ่า อืม
ปาด
ปาด
รูดศูนย์ครับรูด
อืม
คือหันหน้าไปทางพุ่นเดี๋ยวนี้
ศูนย์หลักสิบครับ รูดศูนย์หลักสิบครับ
หันหน้าขึ้นมา
อ่าหันมาทั้งพี่
รูดศูนย์หลัก
หันบ่ถึงทาง
จับจับเลยพ่อจับจับเลย
อืม อืม
ศูนย์หลักสิบครับผมหลักสิบ
ครับ อืม โอ
โอ้
นี่ค้รับ
ศูนย์อย่างเดียว
อ่า
สกาวมาลอตเตอรี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
รูดศูนย์
รูดศูนย์หลักสิบตัวเดียวเลยครับ
เดือนสกาวเนาะครับเนาะศูนย์เพิ่นว่าฝัน ได้ลูกแก้วเนาะครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงดีๆกันเด้อ
อืม
ครับ
มันมันมันปน
งวดนี้บ่ถึงนี่
มันปนกันเนาะ
ต้องเลี้ยงใส่ตัวใหม่
เนาะ
บ่มี
ต้องเลี้ยงตัวใหม่เนาะ
ต้องเถือก
เลี้ยงใส่พี่
อืม
ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงใหม่เนาะเลี้ยงใหม่เนาะ
ต้องถือจังเดียว
เลี้ยงใส่นี่เออ
<laughs>
เออนี่คืออยู่บ้าน
มาเมืองลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม
แผงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะครับรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ศูนย์อย่างเดียวบ่เจ๊
ปา
ศูนย์อย่างเดียวเพราะว่างวดที่แล้วอยู่อ่างข่อยกับแน่นสายฟ้าเปิดมาเอาเนี่ย
อืม อืม อืม
เลขมันคือเป็นจังซี่
อืม
อืม
เตามันแลนอ้อม มันให้เป็นวงกลมืมือศูนย์บุ
อ ม
อืม
รูคือจากเตาคือจากหยังบุรูมันแลนอ้อมอยู่หนัก
อืม
แม่นแม่น
ทั้งอยู่ห่าง
อืม
เต่า
มันเป็นวง
มีเต่าตัวหนึ่งอยู่เนี่ย
มันหายไปเลย
โอ้เต่า
อืม
เตาสองตัว
เต่าตัวหนึงอยู่ในใน
มันมีสองตัว
อืม
อ่างน้ำ
มันมีสองตัว
เพิ่นเลี้ยงไว้
โอ้เขาเลี้ยงไว้
มีเตากับมีเตากับป่าบัดนี้มันให้เป็นวงกลมตื่นขึ้นมาเอ้ามันเคยเป็นวงให้เฮาศูนย์มาแท้ก็ไม่อีดีมันออกศูนย์ยังมาหัน
อืม อืม
วันหนึ่งศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดแมน
แมนงวดนี้เห็นลูกแก้วได้กำลูกแก้วถือเลยนอนครับว่า
เห็นอ่า ได้คำลูกแก้วมีศูนย์แน่นอน
แมนแต่ว่าเพิ่นว่าลอตเตอรี่แผงนี้ถือวันที่หนึ่งมาแล้วสิบแปดล้านก็เลยสิว่า
อ่า โอ้กะเลย
มันห้าซองใบเอ้ามันอาจจะเข้า
อ่า
อาจจะได้หกล้าน
เลขท้ายสองตัวว่ามีติดแน่นอนเลยนี่
มีติดแน่นอนแมนมาคือกันที่แรกว่าจะสั่งศูนย์หกแต่ว่าเดือนเพิ่นว่า
แมน เนาะ อ่า
เอาหมดก็เลยหาเป็นโชคของเพิ่น
แมน เนาะ
อืม
อืม
นะ
ติดศูนย์เหมือนกันศูนย์หกศูนย์ห้านี่แหละ
บ่าวเฒ่าก็มักศูนย์หกบ่ อืมบ่าวเฒ่าก็มัก
เนาะ
อืม
เนาะ
ศูนย์หกพี่น้อง
ศูนย์หกศูนย์ห้าแต่ว่าติดศูนย์นี่ครับของเดือนสกาวเพิ่นติดศูนย์เหมาหมดนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่างูเจ็ดเมตรงูตัวฟ้าขาตุ้ย
หืม
อืม
ยาวเจ็ดเมตร
อันไหนพ่อ
ไม่ไปเสียบเก็บเอาไว้ที่ที่
อืม
ค่ะ
ดินค่าคุมคุมอยู่
ศูนย์หกกับแรงอยู่เด้อ
บ่
อืม
เออยาวเจ็ดเมตร
โอ้ยเจ็ดศูนย์แล้วสะ
ไปบนนี้เจ็ดบนนี้ศูนย์
งูเนาะ
มันนี้ศูนย์
ตัวใหญ่เลยดิ้นดาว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 
อืม โอ
นั่น้ ฟันมันนี่พ่อ
ฝัน
อ้าว
อะไรคืออะไรจังหวะมันเว่าสุภาพหนึ่ง
อืม
โอ้
งวดนี้ล่ะนี่
อ่า
เข้ากันพอดีเป๊ะ
อ่า
คิดตีตัวไหนบ่นี่พ่อตีตัวไหนบ่นี่
คือว่าเก็ตชุดนี่ล่ะ
เอา
กับหนึ่ง ไม่นี่มันเป็นเราไปเสียบเป็นข้าวไปเลยมันจะดิ้นดาวดาวดาว
อ่า อืม
ดาวอยู่ในป่าเลย
ตายว่างู
อืม
บ่บ่ตัดแต่ตาย
อืม ศูนย์มันมาแม่
แม่นอ๋อกันว่าศูนย์มาแห้ง
เอาท่านผู้ชม แผงนี้นะครับเนาะ รางวัลที่หนึ่งมาแล้วพี่น้องนะครับเนาะ
หนึ่งวัด
อืม อืม
ครับ
เอาก็ต้องนั่นไปไหนเนาะ
อืม
อันนี้เป็นชุดที่เดือนสกาวเหมาทั้งหมด
อ่า
แม่นครับ
นะครับ
อืม
รูด
รูดศูนย์หลักสิบ
เลย
ศูนย์พี่น้อง
หลักสิบ
จักใบนี่พ่อค่ะ นับยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดชุด
ยี่สิบเจ็ดชุดห้าสิบสี่ใบ
ห้าสิบสี่
อ่าครับ
ศูนย์อย่างเดียว
ติดศูนย์อย่างเดียวพี่น้อง
นะครับผม
ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ศูนย์หลักสิบพร้อมเนาะค่ะ
ศูนย์หกหลายพร้อมนะครับเนาะนี่แหละเดือนเพิ่นจะได้โชคตัวนี้บ้าวเถามากตัวนี้
ครับ
อืม
ครับศูนย์หกอยู่แล้ว
มักศูนย์หกนะครับผม
ค่ะ
มีศูนย์ไหนที่บ่มีเนี่ยครับนี่
ครับผม
มีวัตถุศูนย์นี่
มีทุกศูนย์เนาะ
มีศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าคือว่ามี
พันศูนย์หลักสิบ
โอ้พี่
อันนี้ก็ติดศูนย์เนี่ย
อันนี้จุดศูนย์คือกัน
ครับผม
แมน
ครับ
นี่
อืม
ศูนย์สี่มีเบิดหลักศูนย์เบิด
อันนี้ อันนี้แผงก้อน
แผงก่อนแผงก่อน
อ่า
อันนี้แผงนี่ที่ว่าเคยถือรางวัลที่หนึ่ง
แมน
นะครับผมอ๋อนะครับพี่น้อง
เอา
โอ้ย
แคปเบิ่งเลยเนาะ
แคปเบิ้งพี่น้อง
สิบนะครับคันศูนย์หลักสิบมาล่างนี่เดือนสกาวนี่เตรียมเฮ่
เฮ้ยแน่นอนหลังวัน
แน่นอนเลย
ตาศูนย์ติดบนกับมีเฮกันรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่
แมนค่ะ
อ่า
เก้าศูนย์อย่างเดียวมา
รางวัลใหญ่ท่านผู้ชม
ติดศูนย์ ทุกตัว
นี่ครับผม ตอนนี้ก็ทายถ้ำกันเดือนสกาวบ่าว
ฝันดีแล้วฝันดี
แม่หมู
ค่ะ
ฝันดีว่าฝันดีก็เลยพอได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วถ้าได้ซื้อฮอตอันนั้น
ที่ว่าฟันดีเด้งวดงวดนั้นที่ว่าฟันเห็นลูกแก้วเห็นบ่
แม่น
งวดนั้นเนาะเดือนสกาวเพิ่นก็โชคดีเด้
แมน
ได้ตั้งหลายแสน
แมน
อืม
โซลีทุกงวดทุกงวดนั่นแหละ
อ่า ทุกงวด
นะคะถือทุกงวด
อ่า
คันเห็นลูกแก้วสิถือหลายโลด
อืม
แม่น
งวดนั้นที่ว่าเห็นเลขสามในลูกแก้วมันบอเจ็ดสามน่ะ
แม่น
ที่แมนละเนาะที่คุยกันมาสามมาแน่นอนน่ะ
ค่ะ
ค่าไปหันเลย
เดือนสกาวว่าน่ะ
ท่านผู้ชม
ที่ว่าเห็นเป็นเลขสามในลูกแก้ว
นะครับเนาะ
แล้วทั้งเลขวิ่งกับเจ็ดกับหกก็เลขสิว่าใส่เอา
ใส่ศูนย์นั่นบ่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แต่ว่าถ้ามัน
งวดนี้
ของของเดือนสกาวถ้ามั่นใจคือมั่นใจศูนย์เลย
แมน
เพิ่นมั่นใจศูนย์
เพราะว่ามันเป็นมีลูกแก้วเด้มันถือๆกับบ่
อ่า มักน้ำอยู่ดิติดศูนย์เนี่ย
แม่นบ่
อืม
คือว่าฟันดีบ่
ยังท่านได้ฝันแต่ก็ฝันอยู่แต่ว่าท่านยังท่านได้ยังท่านได้ท่านได้ชั่ว
ท่านได้ชั่ว
อืมท่านได้ชั่ว
ท่านได้ชั่วบอก เอฟ ซี ก็ถามอยู่เด้
ยังยังยัง
ฝันไปว่านั่น
ยังท่านได้นั่นไหม
ท่านได้คม
ท่านได้ท่านท่านได้ฟัน
อ่า
ครับอ๋อเดี๋ยวรอให้คม
มันท่านได้ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวไหมมันขับค่ายขับค่าซื้ออ่าท่านผู้ชม
เอามาเบิ่งของเดือนสกาวครับ
พี่น้องครับ เดือนสกาวนะครับเนาะ
หยังกันบ่ทันแล้ว
ไม่เลี้ยวเด้
ครับ
ติดศูนย์ครับ เพิ่นตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนถึงศูนย์เก้านะครับ เดือนสกาวเพิ่นว่าฟันไปที่ศูนย์เลยลูดเอาหมด ทุกใบ
ลอตเตอรี่
อ่า
มาฮอดศูนย์ศูนย์เนาะอยู่ใส่
มาฮอดศูนย์ศูนย์พุ่นน่ะ
เอาเบิดหลักศูนย์
ของไผล่ะนี่
ของเดือนสกาวนี่ละแม่
ปาดศูนย์
เอาผู้ใดเป็นผู้จ่ายมาเนี่ย
ผู้ซื้อ ผู้ขายก็ใจ ผู้ขายใจ
ลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดือนสกาว
อ่า
สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับผม
นะครับท่านผู้ชม เป็นฝันดีพี่น้องนะครับเนาะแผงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับพี่น้อง และกระเดือนสกาวเพิ่นมั่นใจนะครับเนาะเพิ่นฝันฝันดีนะครับเนาะได้ลูกแก้วเพิ่นว่ามีศูนย์แน่นอนพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมครับ ติดศูนย์ไว้เลยเนาะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหลุดศูนย์ไว้เลยครับ ศูนย์มาแน่นอนนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ